สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการธุรกิจดีวิถีพุทธ โดยผมลุงเหน่งนะฮะพี่ชัยลักษณ์ชัยวงศ์ครับ วันนี้เราได้พบกันในในเรื่องที่ท่านผู้ชมก็คงจะ ได้ฟังมาจากที่อื่นมั่ง หรือได้รับชมมาจากหลายๆสถานี ท่านผู้ชมครับ รายการธุรกิจดีวิถีพุทธนี้เป็นรายการที่ผมตั้งใจ ที่จะนำพาสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์และเป็นคุณกับการรับฟังการรับชมของท่านผู้ชมนะครับ เรายินดีที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน หรือเคยพบมาแล้วมั่งก็ดี อาจจะไม่ละเอียดเท่ากับที่นี่ รายการธุรกิจดีวิถีพุทธจาก Hero Channel นะฮะโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งความดี วันนี้ มาเช่นเคย ผมได้นำพาแขกท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่ง ที่ยินดีและก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือทางสถานีเรา ช่วยให้ Hero Channel เป็นโทรทัศน์แห่งความดีอย่างแท้จริง ช่วยนำเอาข้อคิดดีๆ ปรัชญาดีๆ และแนวคิดแปลกๆ มาเสริมให้กับ Hero Channel ของเรา ให้กับท่านผู้ชมที่เป็นเพื่อนแท้เป็นกัลยาณมิตรของ Hero Channel ได้รับฟังและรับชมกันนะครับ ท่านผู้นั้น จะเป็นใครเป็นมาจากไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รับทราบด้วยตัวของท่านเอง แต่ขอบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ อย่ารีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะ วันนี้รับประกันได้เลยว่า คุณจะตื่นตะลึงกับข้อมูลใหม่ๆ ที่คุณอาจจะไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเคลียร์จิตใต้สำนึก ท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันมา ผมจะคุยเรื่องของจิต การคิดในสมอง การปรับจิต การเปลี่ยนจิต การฝึกจิต ทำอย่างไรถึงจะให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิต ทำอย่างไรที่จะให้ท่านมีความสุขในชีวิต ทำอย่างไรที่จะทำให้ท่านอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับ วันนี้คุณเดือนชัญญานะหรือคุณลี่นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ผมรู้จักดี และเป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจดีกับทางสถานีเราได้มาให้ความกระจ่างในเรื่องของการเคลียร์จิตใต้สำนึกอย่างไรกับท่านผู้ชมนะครับ ขอเชิญท่านพบกับ คุณเดือนชัญญาได้ณบัดนี้เลยครับ ขอเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันเดือนชัญญาโชคจันทรรัตน์นะคะ หรือว่าครูเชอรี่ Inner Coach ค่ะ ก็สวัสดีพี่เหน่งอีกครั้งนะคะค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติอย่างมากนะคะ ที่มาในสถานี
ครับ
Hero Channel
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้มีเรื่องราวดีๆอยากมาแบ่งปัน
เอ๊ะคุณคุณเชอรี่บอกว่าคุณเชอรี่เป็นอะไรอะไรโค้ชนะฮะ
ค่ะ เป็น Inner Coach ค่ะพี่เหน่ง
มันเป็นยังไงให้ inner coach
ค่ะ เป็นโค้ชที่ เกี่ยวกับระบบจิตใจอะค่ะหรือว่าระบบจิตใต้สำนึกของตัวเราเองเนี่ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
พี่เหน่งเชื่อไหมคะว่าคนประสบความสำเร็จกับคนล้มเหลวเนี่ยค่ะต่างกันยังไง
อือฮึ
น่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจเอ่อนิดนึงคุณคุณเชอรี่ช่วยช่วยบอกกับท่านผู้ชมหน่อยลงว่าเอ่อคุณเชอรี่เป็นยังไงมายังไงถึงต้องมาทำเอ่อเป็นโค้ชแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วคุณเชอรี่ต้องขอบอกเลยนะคะว่าจริงๆคุณเชอรี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นคนที่มีปัญหามากค่ะ เป็นคนที่มีปมปัญหาในใจเหมือนเหมือนกับคนทั่วไปนี่แหละนะคะแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องการพัฒนาตัวเอง
อือฮึอือฮึ
แล้วเรียนรู้มากมายเลยค่ะ หลากหลายสัมมนาจวบจนกระทั่งว่าตัวเองเนี่ยค่ะ เอ่อ ได้เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึก
อือฮึ
ค่ะ มันทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด เพราะว่าเราอะค่ะเข้าไปเปลี่ยนในระดับจิตใต้สำนึกที่มันผลักดันชีวิตและความรู้สึกของเรานี่แหละค่ะ
เอาเมื่อก่อนนี้คุณเชอรี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ เมื่อก่อนคุณเชอรี่ก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะก็เรียนเรียนแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะต้องการที่จะเรียนอะไร
อือฮึอือฮึ
เรียนทุกสาขาเลยค่ะ เรียนปริญญาตรีสาขาหนึ่งไปเรียนปริญญาโทอีกสาขาหนึ่ง แต่เราก็ยังหาตัวเราเองไม่เจอเนี่ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตของเรามันคืออะไร มันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวเองแบบนี้ค่ะ อยู่ตลอดเวลา
แล้วนึกยังไงถึงต้องมามามาจับเอาเอ่อแนวคิดหรือวิธีการอย่างนี้แล้วเพื่อจะทำทำงานด้านนี้ครับผม
ค่ะ จริงๆแล้วคุณลี่ไม่รู้เลยนะคะว่า เอ่อ ตรงนี้ค่ะจะจะมาเป็นอาชีพในปัจจุบัน
อือฮึ
นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยค่ะต้องการการพัฒนาตัวเองและตามหาเนี่ยค่ะว่าความฝันและแรงบันดาลใจของเราเนี่ยค่ะคืออะไร
โอ้น่าคิดมากท่านผู้ชมครับ
ค่ะ <laughs>
ความเป็นจริงแล้วทุกๆคนนะฮะต้องการพัฒนาตัวเองทุกๆคนต้องการที่อยากจะทำให้ตัวเองนี่เหนือออกไปจากความเป็นจริงในขณะนี้อยู่แต่แน่นอนผมเชื่อเลยครับและหลายคนนะกำลังมองหาหนทางลู่ทางและวิธีการที่จะเดินไปสู่ณจุดๆนั้นได้ผมเองผมก็เคยหลงทางนะท่านผู้ชมครับหลงมานานทีเดียวแล้วก็กว่าจะเจออะไรได้สักอย่างเนี่ยมันจะต้องมีกัลยาณมิตรที่จะให้คำแนะนำแก่เราจริงๆ ท่านผู้ชมครับท่านเคยเชื่อไหมว่าท่านเคยอ่านหนังสือมาเป็นร้อยๆเล่มแน่นอน แล้วก็ท่านเคยเจอคนที่มาโค้ชท่านมาคุยกับท่านมาสอนกับท่านนับเป็นร้อยๆคนพันๆคน ท่านผู้ชมครับ คำว่ากัลยาณมิตรนี่มีความหมายและมีความสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตที่จะไปสู่ณจุดหมายได้ใครคือกัลยาณมิตรผมเชื่อแน่ว่าถ้าท่านผู้ชมได้ติดตาม Hero Channel ท่านจะเข้าใจคำว่ากัลยาณมิตรวันนี้ คุณเชอรี่อาจจะเป็นหนึ่งในกัลยาณมิตรที่ท่านอาจจะเจอก็ได้นะครับคุณเชอรี่ฮะ
ค่ะ
วิธีการที่คุณเชอรี่ใช้อยู่ประจำน่ะส่วนมากจะใช้วิธีการแบบไหนครับที่จะแนะนำคนที่ อยากจะฟังอย่างนี้
ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะครูเชอรี่ก็เริ่มเหมือนเหมือนกับที่ตัวเองเป็นก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นก็คือปัญหาค่ะ
ครับ
เราเริ่มที่ปัญหาว่าตัวเราเองนะคะมีปัญหาอะไรกับตัวเอง เชื่อไหมคะว่าเราส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเรามีปัญหากับตัวเอง
อ่าใช่ใช่ใช่
รู้ค่ะว่ามีปัญหา แต่ไม่รู้ว่าปัญหาตรงนั้นนะคะคืออะไร แล้วเราก็เฝ้าโทษคนอื่นนี่แหละค่ะ
อ่าฮะใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วพอเราเฝ้าโทษคนอื่นเนี่ยค่ะ ปัญหาก็กลับไม่ได้จัดการเราก็ปัดปัดปัญหาหลบไปอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึอือ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือ ครูลี่เมื่อก่อนเนี่ยค่ะก็คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันแบบล้มเลิกกลางคันทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะค่ะมันเกือบจะสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ไม่จะไม่สำเร็จ
อือฮึ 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 อือฮึอือฮึอือฮึ
ใช่ไหมคะ คุณลี่ก็เลยกลับมาค้นหาความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่ในใจเราเนี่ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
เรากลับมองเห็นว่าเราเนี่ยค่ะในวัยเด็กเรามีปมปัญหาก็คือ
อือฮึ
พ่อแม่เนี่ยค่ะเวลาเราทำอะไรสำเร็จไม่เคยชม
อือฮึ
มีแต่ว่ามีแต่ตำหนิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืออือ
คำตำหนิของเอ่อคนรุ่นก่อนหรือว่ารุ่นพวกเบบี้บูมเนี่ยนะคะก็คือความรัก
อืม
เขามีความคิดและ mindset ว่าสิ่งที่เขาตำหนิแล้วว่าเนี่ยค่ะคือความรัก
อืม
แต่เราเนี่ยค่ะบรรดาลูกๆทั่วประเทศหรือทั่วโลกเนี่ยค่ะอยากได้ความชื่นชมใช่ไหมคะ
อือฮึ
เวลาที่เราทำดีเนี่ยค่ะ
อือฮึ
เวลาที่เราทำดีมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะพ่อแม่ก็ไม่เคยชื่นชม
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นปมปัญหาในใจของเรา
อือฮึ
ที่เรากลับย้อนกลับไปเห็นว่าอ๋อตรงนี้เองความรู้สึกนี้เองที่มันใช้ตัวเรามาทั้งชีวิตมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยค่ะเป็นคนไม่เก่งไม่สำเร็จแล้วเราก็ไม่อนุญาตให้ตัวเราเองนะคะสำเร็จด้วยสิคะ
อื้อฮือ
<laughs>
โอ้ท่านผู้ชมครับ จุดนี้น่าสนใจมากนะท่านผู้ชมครับมันมีคำพูดขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าทุกสิ่งบนโลกนี้เกิดขึ้นจากทุกข์ ถ้าคุณรู้จักคำว่าทุกข์ ถ้าคุณรู้ว่าทุกข์คืออะไร ทุกข์มันมาจากไหนคุณก็จะประสบความสำเร็จไปเกือบหนึ่งในสามของชีวิตแล้วนะฮะไอ้คำว่าทุกข์ก็คือปัญหาเพราะปัญหาคือการทุกข์ใช่ไหมฮะปัญหาคือการทำให้เราไม่สบายใจเพราะฉะนั้นคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหา
ค่ะ
ก็คือคุณมีทุกข์
ค่ะ
เพราะคุณหาทุกข์คุณเจอคุณหาปัญหาเจอคุณหาทุกข์เจอแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอหาทุกข์เจอคุณก็ต้องหาสาเหตุของการเกิดทุกข์นั่นคือวิธีการที่ต่อไปที่คุณลี่อาจจะอธิบายก็ได้นะครับขอเชิญพระองค์คุณคุณเชอรี่นิดนึงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ คุณลี่ก็เริ่มหาว่าในเมื่อว่าเราเนี่ยค่ะรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จอยู่ตลอดเวลาแล้วเชื่อไหมคะว่าความรู้สึกเนี้ยค่ะทำให้เราอะค่ะมองคนอื่นไม่เก่งไม่ดีด้วย
ครับ อือหืออือหือ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะไอ้ mindset ของเราไอ้ความรู้สึกภายในใจโลกภายในของเรา inner ของเราเนี่ยค่ะมันเป็นมุมมองทำให้เราเนี่ยค่ะมองคนอื่นไม่ดีเพราะจริงๆตัวเองอะค่ะคิดว่าตัวเองไม่เก่งและไม่ดี
อือหือ อื ม
แปลกไหมคะพี่เน่ง
อือหือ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 
<laughs> ค่ะแล้วมันก็ใช้ชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาแล้วทำให้เราเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะ ผูกมีเพื่อนที่ดีๆได้มีกัลยาณมิตรดีๆได้อย่างระยะยาวๆเนี่ยค่ะ
อือหืออือหือ
ทำให้เราทำอะไรก็ล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ
อืม
พี่เหน่งเริ่มเริ่มมองเห็นการเชื่อมโยงไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะปมปมเดียวเนี่ยค่ะที่มีอยู่ในใจเราเนี่ยค่ะมันใช้ในทุกพื้นที่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน
อืม อือหือ
การเงินการงานความสัมพันธ์ความรักด้วยสิคะ
โอ้โห ยาวเลยนะฮะยาวเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะครอบคลุมทั้งชีวิตเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับเอ่อเอ่อปมปัญหาที่คุณลี่พูดเมื่อกี้นะฮะ เอ่อผมว่าปุถุชนนะนะคุณลี่
ค่ะ
จะติดอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของอดีต อดีตจะฝังอยู่ในสมองของเรา
ค่ะ
อดีตจะฝังอยู่ในความคิดของเรามันมีผู้รู้บางท่านท่านกล่าวว่า การเดินทางของมนุษย์เนี่ยมักจะทอดเงาของตัวเองไปข้างหน้าเสมอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครที่จะทอดเงาไปข้างหลัง
ค่ะ
อันนี้คือจิตวิทยาความเป็นจริงของความเป็นอยู่นะในจิตใต้สำนึกของคนทั่วๆไปคือพยายามที่จะทอดเงาตัวเองทอดเงาคือความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เอาความรู้สึกตัวเองเป็นตัววัดคนอื่น
ใช่ค่ะ
เสมอใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเงาของตัวเองจะทอดไปหาคนอื่นในขณะที่คุณคุยกับใครกันแล้วแต่คุณจะทอดเงาของตัวเองไปก่อนละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเงาของตัวเองเป็นตัววัดเฮ้ยระยะทางนี่ห่างเท่าไหร่วะใช่ไหมฮะคนนั้นเขาจะคิดอะไรกับเราใช่ไหมฮะเงาของตัวเองทั้งสิ้นจริงๆแล้วความจริงอาจจะไม่ใช่จริงป่ะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ สมมุติว่าวันนี้ค่ะ เรารู้สึกหงุดหงิด เชื่อไหมคะว่าเรามองอะไรก็หงุดหงิด
ครับ ครับ
สมมุติว่าเราเนี่ยค่ะ โดน เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่ะ แอบไปเอาเปรียบเขามา
อือหือ
เราจะเป็นคนกลัวคนเอาเปรียบเรามากเลยค่ะ
อือหือ
นี่แหละค่ะ เป็นมุมมองเหมือนเหมือนที่ว่าพี่เหน่งได้พูดว่าเป็นการทอดเงาไปสู่คนอื่น
อืมอืม
เพราะถ้าตัวเราไม่ทำอะค่ะ ความคิดตรงนั้นจะไม่ฝังอยู่ในตัวเรา
อืม
แต่เวลาที่เรามีกระบวนการคิดตรงนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนเชื้อโรคอะค่ะที่อยู่ภายในตัวเรา
อืมอืม
แล้วมันทำให้มุมมองเราเนี่ยค่ะ มองเห็นคนอื่นเนี่ยเป็นในรูปแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
อืมเพราะฉะนั้นไอ้แนวคิดหรือความรู้การเรียนการศึกษา
ค่ะ
การอ่านแล้วข้อมูลต่างๆที่เราได้มาจากอดีตน่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นปัญหาสำหรับปัจจุบัน
ค่ะ จริงๆแล้วอาจจะเรียกว่าเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาก็ได้ ก็อยู่ที่มุมมองอีกใช่ไหมคะ
ครับครับ
อยู่ที่ว่าเราเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเรื่องเรื่องนึงอะค่ะ คนคนนึงเอ่อ ยากจนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ
ครับ
เศรษฐีในยุคก่อนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนยากจนทั้งนั้นเลยแต่ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จคะ
ครับ อืมอืม
เพราะว่าเขามีมุมมองบางอย่างเนี่ยค่ะ ที่เขาเอาความยากจนของเขาเนี่ยค่ะ เป็นแรงผลักดันชีวิต
อืม
และให้เขาเนี่ยค่ะ ถอยไม่ได้ ต้องทำ
อืม
ต้องสำเร็จ คิดว่าทำยังไงต้องได้
อืม
คนกลุ่มนี้ค่ะ จะมี mindset ที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปได้ ไม่มีไม่ได้
อืม
ค่ะ แล้วคนที่ล้มเหลวเนี่ยค่ะ เขาก็จะมี mindset อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับฉัน
อืม
นี่แหละค่ะ เสียงในหัวเราเนี่ยค่ะ มี เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ หนังสือ เอ่อ Meta Secret หรือว่า The Secret หรือว่า Anthony Robbins T. Harv Eker จะพูดถึงเรื่องความคิดเนี่ยค่ะ ว่าคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด แล้ววันนี้ค่ะ เราได้สำรวจความคิดเราหรือยังคะ ว่าเราเนี่ยค่ะ คิดอะไรกับตัวเอง คิดว่าตัวเอง หรือว่าผู้อื่น หรือว่าคิดชื่นชมตัวเอง หรือชื่นชมคนอื่น นั่นแหละค่ะ เราจะเป็นอย่างที่เราคิดเลยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
<laughs>
เรื่องใหญ่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเลยสำหรับชีวิตคนต่อต่อหนึ่งคนนะฮะต่อหนึ่งชีวิตต่อหนึ่งชาติกำเนิดที่คุณเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ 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 สำคัญค่ะ
และความคิดไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดคิด
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อแน่ท่านผู้ชมไม่มีโอกาสได้คิดหรือหยุดคิด
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะคิดอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือทุกวินาที
ทุกวินาทีค่ะ
ท่านลองหยุดคิดดูสักตั้ง สักหนึ่งชุดหนึ่งหนึ่งนาทีได้ปะคุณลี่ว่าได้ไหมฮะหยุดคิดสักหนึ่งนาที
ค่ะพอหยุดคิดแล้วเนี่ยค่ะเราส่วนใหญ่เนี่ยค่ะพอเราบอกให้เราหยุดคิดปุ๊บเราก็จะถามกับตัวเองว่าทำไมวะทำไมวะทำไมวะอยู่ในหัวอีกเช่นเดียวกัน
ใช่ไหม <laughs> ยิ่งเราบอกว่าหยุดคิดมันก็ยิ่งอยากจะรู้ว่าหยุดคิดทำไม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วมันจะเกิดอะไรนะมันจะเกิดอะไรนะมันก็เป็นความคิดที่ซับซ้อนลงไปอีกเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนที่ที่พี่เหน่งบอกนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดคิดได้
<laughs> อืม อ่าฮะ
แต่เราสามารถที่จะปรับ มุมมองหรือความคิดของเราไปด้านที่เราต้องการได้เพราะคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ค่ะมักจะรู้ค่ะว่าไม่ชอบอะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าชอบอะไรเพราะฉะนั้นจะเอามุมมองของตัวเองค่ะไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบมากกว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการเราก็เลยจะได้ดึงแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตหรือว่าขยะในชีวิตทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ อืม โอ้โหเมื่อกี้น่าสนใจมากนะท่านผู้ชมครับที่คุณลี่บอกว่าเอ่อเศรษฐีรุ่นเก่าอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
mindset หรือมุมมองของเขาฮะแตกต่างจากเศรษฐียุคนี้ซึ่งต่อสู้ดิ้นรนด้วยวิชาการอย่างอื่นๆแต่เศรษฐีรุ่นเก่าเนี่ยเขามาจากความยากจนทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมอยากจะถามคุณลี่นิดหนึ่งว่าไอ้ไอ้มุมมองของคนเศรษฐีรุ่นเก่านั่นน่ะเขามองอย่างนั้นเพราะอะไรครับหรือมีสาเหตุอะไรทำให้เขามองแบบนั้นครับ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ วิธีการที่จะมีแรงบันดาลใจส่วนใหญ่จะมีสองอย่างค่ะพี่เหน่งก็คือหนึ่งแรงขับดันก็คือแรงบันดาลใจ
อ๋อฮะ
inspiration
อือฮึ
หรือว่าแรงแรงผลักดันก็คือคนที่แบบถอยหลังไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ถอยปุ๊บชนฝาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีจะไม่มีประตูหลังหรือว่าไม่มีประตูทางออกเขาจะต้องเดินหน้าอย่างเดียวคนกลุ่มนี้ค่ะเขาจะคิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปคนด้านหลังจะ คนในครอบครัวเขารู้ว่าลูกน้องเขาเนี่ยค่ะจะต้องลำบาก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาจะเดินหน้าอย่างเดียวเขาจะเป็นนักรบอะค่ะเขาเรียกว่านักรบคือต้องเดินหน้าต้องมองหาทางออกได้เสมอแล้วเขามองว่าทุกปัญหาหรือว่าทุกการผิดพลาดเนี่ยค่ะคือโอกาสที่ทำให้เขาเติบโตและแข็งแรง
อืม อือฮึ
ค่ะนี่คือสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเอ่อไม่ทราบพี่เหน่งเคยได้ยินเอ่อมิสเตอร์วอเตอร์ลีไหมคะ
อ่าฮะฮะอ่าครับ
วอเตอร์ลีที่ลูก ลูกชายที่เขาไม่มีขาค่ะ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
วันนั้นครูลี่ได้มีโอกาสได้ได้ไปคุยด้วยอะนะคะ
ครับ โอ้โห
ค่ะ ได้มีโอกาสได้คุยกันว่าจะทำ ติดต่อให้ครูลี่ไปร่วมมูลนิธิด้วย
อ่าฮะอ่า
ค่ะ ก็ท่านท่านก็พูดมาแบบน่ารักมากๆเลยค่ะว่า เขาไม่รู้หรอกค่ะว่า ลูกเขาอะค่ะ จะยืนได้สำเร็จไหมเพราะว่าไปหาหมอทั่วโลกเลยนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
หมอหมอเก่งๆทั่วโลกเนี่ยค่ะบอกลูกยูไม่มีทางที่จะยืนได้
อ่าฮะ
เขาบอกเขาทนไม่ได้ค่ะที่เขาจะมองเห็นลูกเขาเนี่ยค่ะ คลานแล้วมองคนอื่นแบบนี้ค่ะเขาบอกหัวใจของพ่อเนี่ยค่ะจะแตกสลาย
อือฮึอือฮึ
แล้วเขาตามหาคนเก่งๆทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเนี่ยค่ะไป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 หมดเลยหมอส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ บอกว่าไม่มีทางได้แต่สิ่งเดียวค่ะที่เขาบอกตัวเขาเองว่า มันต้องมีทาง และทำให้เขาเนี่ยค่ะไปเจอศาสตราจารย์คนหนึ่ง
อืม อือฮึ
ค่ะ จำประเทศไม่ได้นะคะทางยุโรปค่ะไปหาที่บ้านแล้วทางทางศาสตราจารย์คนนั้นนะคะก็บอกว่า ช่วยได้เขาดีใจมากเลยค่ะน้ำตาเขาไหลเขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ไปให้คุณคุณหมอคนนั้นดูพอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเขาถามว่าแล้วจะช่วยได้ยังไงเขาบอกไม่รู้
อ่า
<laughs> แปลกไหมคะพี่เหน่ง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะเขาบอกว่าเขาโมโหมากตอนนั้นเขาโมโหมากค่ะว่าเฮ้ยไม่รู้ได้ยังไง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เออฉันอุตส่าห์นั่งเครื่องมาแล้วมานั่งอยู่ที่เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วยูจะมาบอกว่าไม่รู้แล้วยูบอกว่าเออยูช่วยได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
จบจนกระทั่งเขาบอกว่าวันนี้ไม่รู้หรอกก็แค่ลงมือทำแค่ลงมือทำแล้วทุกวันนี้ค่ะลูกเขาอะค่ะยืนได้และปีนเขาได้ทำอะไรได้มากกว่าเราอีกค่ะแค่คำว่าเขามั่นใจว่าเขาทำได้
อ่า อ่า โอ้ โอ้ อ๋อฮะ
แล้วเขาก็ลงมือทำเพราะฉะนั้นเอ่อเขาก็เลยบอกคุรี่ว่าคำว่าเก่งคืออะไรเขาไม่รู้จักคำว่าเก่งเขารู้แต่ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปได้
อ๋อ
นี่คือ mindset ของคนประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม โอ้โห
<laughs>
ว่าน่าคิดมากนะคุณลี่น่าคิดมากท่านผู้ชมครับคิดตามคุณลี่หรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมยังไม่คิดตามคุณลี่ผมว่าเสียโอกาสแล้วนะฮะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอยากขยับไปไหนนะครับต้องเตรียมตัวเตรียมใจฟังคุณลี่และก็คิดตามและท่านอาจจะประสบความสำเร็จเป็นอีกคนหนึ่งในจำนวนหลายร้อยคนและหลายพันคนก็ได้ท่านผู้ชมครับเป็นสิ่งที่น่าคิดมากเรื่องของปัญหาเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาและเรื่องของการที่จะ ประสบกับความสำเร็จในชีวิต แน่นอนครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างที่คุณลี่พูดแล้วคือปัญหานะไม่ใช่เรื่องเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่อยู่ที่ว่าคุณทำมันหรือเปล่า
ค่ะ
คุณลงมือทำหรือยัง
ค่ะ
ไม่ใช่มานั่งแต่ฟังแต่ฟังแต่ฟังท่านผู้ชมครับการเรียนเนี่ยใครๆก็เรียนได้ฮะคุณจะเรียนจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถทำได้ทั้งสิ้นเพราะการเรียนไม่ใช่เรื่องประเด็นสำคัญ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่การรู้
ค่ะ
คุณเรียนแต่คุณไม่รู้ไร้ค่า
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเรียนคุณจะเรียนเท่าไหร่ไม่สำคัญ
ค่ะ
สำคัญอยู่ที่คุณเอาความรู้หรือเอาวิชาที่คุณเรียนมานะมาสร้างให้เกิดความรู้หรือเปล่า
ค่ะ
มันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรื่องความรู้มือสอง
อืมน่าสนใจ <chuckles>
จำไว้ให้ดีนะฮะ ความรู้มือสองคุณ เรียนมา คุณฟังมาคุณเก็บข้อมูลเหล่านั้น ให้จำไว้ด้วยว่านั่นแหละคือความรู้มือสอง เพราะคนที่ถ่ายทอดคุณเป็นคนที่สองไม่ใช่คนแรกแน่นอนเพราะคนแรกเป็นคนเขียนตำราใช่ไหมฮะเราไปเรียนมานี่เราเอามือสองมาแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณอยากจะได้ความรู้มือหนึ่งคุณต้องทำอย่างไร จะเป็นนะฮะคุณต้องรู้ด้วยตัวคุณเอง
ใช่ค่ะ <chuckles>
ถ้าคุณไม่รู้ด้วยตัวคุณเองคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหาความรู้มือหนึ่งได้เหมือนกันคุณใช้รถอะฮะ คุณไปซื้อรถมือสองมาขี่กับคุณซื้อรถป้ายแดงต่างกันนะฮะ
ค่ะ
รถป้ายแดงจะอยู่กับคุณไป สี่ห้า ปีแน่นอนชัวร์ไอ้รถป้ายมือสองอะชัวร์ไม่เกินปีสองปีก็ต้องมีปัญหาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณอยากจะมีอาชีพแบบไหน คุณอยากจะประสบความสำเร็จอย่างไร ให้ตัวคุณเป็นผู้หาความรู้มือหนึ่งดีกว่า เพราะความรู้มือหนึ่งเท่านั้นที่จะทำให้คุณบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างยั่งยืนใช่ไหมฮะไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราวไปเรียนมาก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราว
ใช่ค่ะ
หลายคนครับเรียนมาเหมือนครูรี่เนี่ยฮะเรียนมาไม่รู้กี่สัมมนา
ค่ะ
จบปริญญาตรีปริญญาโทมาไม่รู้จะเท่าไหร่ มันไม่ใช่จุดประเด็นตรงนั้น ประเด็นอยู่ที่ว่าครูรี่ต้องเป็นคนที่ลงมือทำเอามาใช้แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการเทรนในการโค้ชคนอื่น
ค่ะ ค่ะต้องเอามาใช้นะคะ ค่ะ ค่ะ
จนมีวันนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะฮะนี่คือเบรกแรกที่เราเจอกัน ความรู้ที่ครูรี่เตรียมมาให้กับท่านผู้ชมนั้นมากมายเหลือเกิน วันนี้ อย่าขยับตัวเด็ดขาด เพราะว่าถ้าพลาดไปแม้กระทั่งนาทีเดียว ท่านจะเสียดายไปอีกนาน เดี๋ยวเราพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ
จิตใต้สำนึกเป็นเรื่องของความรู้สึก จิตใต้สำนึกเป็นเรื่องของ feeling ความรู้สึกและหรืออารมณ์ที่มันฝังอยู่ในจิตใจเรา
อืม
ความรู้สึกของเราเนี่ยค่ะผลักดันให้เราเนี่ยค่ะมีกระบวนความคิดและทำความคิดเนี่ยค่ะส่งต่อความรู้สึกระดับเบื้องต้นที่จะกระทบออกภายนอก และก่อให้เกิดเป็นการลงมือทำ
อืม
ไอ้ความรู้สึกที่มันผลักดันในชีวิตเราเนี่ยค่ะถ้าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเป็นด้านลบเราจะส่งความคิดเป็นด้านบวกด้านลบค่ะ
ด้านลบ
ด้านลบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดออกไปจากสมองจะเป็นอะไรคะลบ
อืม
การลงมือทำก็เป็นลบแต่ถ้าเกิดว่าความรู้สึกที่อยู่ภายในเราเนี่ยค่ะเป็นด้านบวก
อืม
คือเรามีความสุขเนี่ยค่ะแน่นอนค่ะเราก็จะคิดอะไรที่ด้านบวก